ฝนถล่มแม่น้ำสายจังหวัดเชียงรายทะลักท่วมชุมชนชาวบ้านต้องเก็บของหนีกันวุ่นนายอำเภอแม่สายเผยน้ำได้เอ่อล้นทะลักเข้ามาเมื่อเวลาประมาณ สี่นาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมา เมื่อเวลา หกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดเชียงรายผู้สื่อข่าวรายงานว่าประชาชนแตกตื่นหนีน้ำกันจ้าละหวั่น เมื่อมีน้ำสายเอ่อล้นตลิ่งเมื่อเช้าวันนี้จากสถานการณ์เมื่อคืนมีตลอดทั้งคืนทางปภ.ร่วมกับจังหวัดเชียงรายได้มีการแจ้งเตือนส่ง เอส เอ็ม เอส มาเป็นระยะพบว่าระดับน้ำในแม่น้ำสายที่โจตาดา และสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งได้เพิ่มสูงขึ้น และมวลน้ำปริมาณมากจะส่งผลกระทบให้เกิดน้ำท่วมพื้นที่เสี่ยงได้แก่ หนึ่ง ชุมชนสายลมจอยหมู่หนึ่งตำบลเวียงพางคำ สอง ชุมชนเกาะทรายหมู่เจ็ดตำบลแม่สาย สาม ชุมชนไม้ลุงขน ตำบลแม่สาย สี่ ชุมชนเหมืองแดงตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายขอให้ยกของขึ้นที่สูงทันทีอพยพไปยังศูนย์พักพิงในพื้นที่หากจำเป็นเคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบางเช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงไปยังที่ปลอดภัยทั้งนี้ขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดขณะเดียวกันประชาชนบ้านเรือนใกล้แม่น้ำสายมีประสบการณ์จากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมารู้ว่า เมื่อมีระดับน้ำเอ่อล้นตลิ่งต้องอพยพออกจากพื้นที่ต่างจากก่อนหน้าระดับน้ำเพิ่มขึ้นไม่หนี และไม่ทิ้งบ้านเรือนซึ่งครั้งนี้ได้เตรียมการเก็บข้าวของเครื่องใช้ขึ้นที่สูงไว้หมดพร้อมกับนำกระสอบทรายปิดทางน้ำเข้าบ้านและเคลื่อนย้ายรถยนต์รถจักรยานยนต์ขึ้นที่ปลอดภัย ด้านนายวรยุทธ์ค่อมบุญนายอำเภอแม่สายเผยว่าน้ำได้เอ่อล้นทะลักเข้ามาเมื่อเวลาประมาณ สี่นาฬิกายี่สิบนาที ซึ่งน้ำไม่ได้ข้ามแนวป้องกันตลิ่งแต่เกิดจากน้ำได้เข้าทางรอยรั่วบ้านเรือนหรือระบบน้ำทิ้งของบ้านประชาชนติดริมแม่น้ำสายและบางจุดถุงกระสอบบิ๊กแบ็กน้ำได้รั่วซึมเข้ามาได้เกิดจากฝนที่ตกลงมาใส่ถุงบิ๊กแบ็กทำให้เปื่อยยุ่ยเสื่อมสภาพขณะเดียวกันได้มีเศษวัชพืชท่อนไม้มาปิดกั้นใต้ท้องสะพานทำให้มวลน้ำที่ไหลเชี่ยวทะลักออกด้านข้าง ก็ทำให้น้ำได้เอ่อล้นเข้าซึ่งจะทำการปิดด่านชั่วคราวเพื่อเร่งขนย้ายขยะวัชพืชออกจากใต้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่ง ซึ่งขณะนี้ได้ให้เจ้าหน้าที่กรมทหารช่างเร่งสูบน้ำออกนายวรยุทธ์ค่อมบุญนายอำเภอแม่สายยังกล่าวอีกว่า เมื่อเช้าวันนี้เวลา หกนาฬิกาน้ำได้เอ่อล้นสถานีวัดน้ำที่โจตาด้าเมียนมา คาดว่าน้ำจะมาถึงอำเภอแม่สาย เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกามวลน้ำจะเข้ามาเติมอีกระลอกขณะที่ระดับน้ำได้เข้าท่วมบ้านเกาะทรายบ้านไม้ลุงขนบางจุด และบ้านผามควายเหมืองแดงแล้ว